วันนี้นะครับเรามาดู Dual Master L558 sekonic ที่วัดแสง หลังจากมันไม่โดนไฟมาสัก 6-7 ปี สภาพโดยรวมไม่ต้องพูดถึงครับซื้อมาใหม่ๆป้ายแดง แล้วก็ไม่ได้ใช้ครับเก็บ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากตั้งค่า ISO ได้2ค่า ครับ ISO 1 ISO 2นะครับ มี Memory นะครับ แล้วก็ มีโหมด นะครับ วัดแสงอาทิตย์ นะครับวัดแสงแฟลช มือไม่ว่าง นะฮะ แล้วก็มีวัดแสงตกกระทบธรรมดานะครับมองผ่านช่องมองได้ด้วยนะครับ เป็น2ระบบ ก็ โดยรวมทั่วไปก็โอเค นะฮะ อันนี้ถ้าจะใช้ ISO 160 สปีด 60 นะครับใช้ f-stop 1 โอ้โหหาเลน f-stop 1 ถ่ายในบ้านอย่างนี้นะครับ สวยๆได้เลยไม่ต้องไปคิดมาก แล้วเราก็ชิปได้ปกตินะฮะ 5.62 วิ1/2 1 วิ 2 วิ เมื่อก่อนจำเป็นมากเลยครับเวลาไปถ่าย wedding พรีเวดดิ้ง ใช้ฟิล์ม จำเป็นมากต้องใช้ทุกรูป แต่เดี๋ยวนี้ ก็ใช้เหมือนกันครับ ใช้วางทับของอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเราไป วันนี้เราจะไปดูอะไรกันต่อดีนะครับอันนี้ใส่ถ่าน CR123A โอเคดีครับอันนี้ใช้ได้ดีมากเลยเนี่ย ยังทำงานได้ปกติเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปเล่นกล้อง Fuji 645 กันครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ
อันนี้เอาเฉพาะรูปหรือว่าต้องเห็นข้างบนด้วย